คือชะลอให้มันช้าสองคือที่สุดแล้วก็คือจะกล้าโหวตไม่ให้ผ่าไหมเพราะแต่ถ้าโหวตปั๊บเนี่ยคือขัดรัฐธรรมนูญทันทีลองดูเฉพาะนี่คือครั้งแรกค่ะที่อาจารย์บอกมาแล้วว่ามันขัดรัฐธรรมนูญนะ
ก่อนหน้านี้ไม่เคยใช่ไหมหนูก็จะถามอาจารย์ว่าแบบ
เพราะว่า ไม่เคยยังไม่เคยใช้กรรมการเลยค่ะ
ใจส่วนตัวเลยนะมั่นใจไหมว่าแบบตัวเองจะได้เข้าไปผ่า
ไม่สนใจเลยนะยิ่งเห็นเขาทำอะไรแปลกๆมันจะฟ้องพฤติกรรมของตำรวจคือหมอไม่ได้มีความอยากแต่เพียงแต่ว่าปล่อยผ่านไม่ได้กับสิ่งที่มันไม่ถูกต้องคือคนตายอาจจะไม่ได้รับความเป็นธรรมแค่นั้นแหละเพราะนั้นไม่ได้สนใจเรื่องอื่นสิ่งที่เห็นนี่กำลังเห็นอยู่ว่ามันเป็นการขัดขวางอย่างเต็มที่ค่ะตำรวจน่าจะไม่อยากให้ผ่าศพคือเรื่องของเรื่องก็คือว่าการร้องขอต่อสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เดิมเลยนะทำได้มาตลอดจนปี
อืม อืม อื ม
2558 เสนอพรบสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เข้าสนช.คนเสนอเนี่ยเป็นท่านไพบูลย์นะหมายรัฐมนตรีแต่พอเข้าสนช.เนี่ยไอ้กรรมาธิการเนี่ยประธานเนี่ยเป็นตำรวจแก้ว่าจะรับเคสตรงๆเลยเนี่ยไม่ได้ต้องให้กรรมการซึ่ง
อ๋อ อ๋อ
อาจารย์มองว่ามันคือการแทรกแซงและกรรมการเนี่ยมันจะมีผบ.ตร.กับสส พิสูจน์หลักฐานค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
ปรากฏว่ามันขัดแต่เผอิญอาจารย์เกษียณตอนนั้นเนี่ยก็คือเขาก็บอกให้ออกมาก่อนเถอะให้กฎหมายมีใช้แล้วค่อยมาแก้แล้วเราก็ให้กระทรวงแก้มาตลอดเขาก็ไม่แก้ทั้งที่มันขัดรัฐธรรมนูญคือตำรวจเนี่ยเข้าไปแทรกอยู่ในสถาบันนิติทีนี้ที่ผ่านมาตั้งแต่ปี58เขาก็เลี่ยงก็คือมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายเพราะว่าเขาก็ไปบังคับให้ตำรวจทำหนังสือส่งมาได้เพราะถ้าตำรวจทำหนังสือส่งเนี่ยเราจะชันสูตรไม่ต้องเข้ากรรมการค่ะยกเว้นครั้งนี้ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเขาก็กะให้ตำรวจทำหนังสือส่งมาสิง่ายดีปรากฏว่าตำรวจทำหนังสือส่งฉบับที่1เป็นการฝากศพก็แปลว่าไม่ได้ให้เราทำชันสูตรแตงโม
อืม แค่ฝากไว้ก่อน
ใช่เลขาเป็นคนประสาน
อืม เลขาธนกิจเนี่ยนะ
ปรากฏ ใช่ปรากฏว่าพอประสานไปก็ได้ตามคำที่เห็นเมื่อกี้ก็คือให้รอกรรมการซึ่งก็คือการไม่อยากให้ผ่าน
อืม ค่ะ อืม อ
ซึ่งถ้าออกมาเป็นแบบนี้มันก็จะช้าเพราะง่ายสถาบันเนี่ยเพิ่งเรียกประชุมเพราะมาพอเห็นจดหมายมาอย่างนี้เมื่อวานเนี่ยเขาก็คงจะเรียกกรรมการประชุมวันศุกร์นี้อย่างเร็วที่สุดแล้วก็ควรจะไปตามนะรับรองว่าตำรวจ2คนจะมาโหวตหรือพอตำรวจเขาเห็นว่าเขาจะมาค้านว่าไม่จำเป็นต้องชันสูตรคนอื่นจะกล้าไหมถ้าโหวตแล้วไม่ผ่านก็เท่ากับตำรวจ
ืม ค่ะ อืม ไม่ได้ผ่า
มาแทรกแซงครับถูกแล้วเข้ามาแทรกแซงซึ่งหมอเขาไม่เข้าใจว่าเฮ้ยกลัวอะไรกันนักหนาวะ
อืม คุณหมอ
หนึ่งคือชะลอให้มันช้า
อ๋อเหมือนเตะถ่วงเงี้ยเหรอคะ
ใช่สองคือที่สุดแล้วก็คือจะกล้าโหวตไม่ให้ผ่าไหมเพราะแต่ถ้าโหวตปั๊บเนี่ยคือขัดรัฐธรรมนูญทันที
หนึ่งในนั้นต้องมีผบตรด้วยถูกปะ
ช่วยค่ะถูก
ในรายชื่อนะทีนี้เขาก็ต้องฟังเสียงส่วนใหญ่อย่างเงี้ยค่ะสมมติผบตร
ค่ะ ไม่ฟังหรอกทุกคนจะกลัวตำรวจคือถ้าตำรวจบอกว่าไม่เห็นมีประเด็นอะไรเลยแล้วคนอื่นจะกล้าไหมนะ
เหรอ อืม ก่อนหน้านี้ไม่เคยใช่ไหมหนูกำลังจะถามอาจารย์ว่าแบบ
เพราะว่า ไม่เคยยังไม่เคยใช้กรรมการเลยค่ะ
อ๋อนี่เป็นครั้งแรกใช้กรรมการเข้ามา
ใช่ใช่ใช่
ถ้ามันขัดแล้วเขาจะไม่กลัวโดนเหรอคะหมายถึงว่าเรายังไง
เขาไม่สนไงเขาไม่สน <laughs> กระทรวงก็รู้ว่ามันขัดแต่ว่ากระทรวงก็ไม่แก้
จริงดิ เออ
ถ้าติดใจบอกให้ผ่าก็จะเข้าไปในฐานะ observer ใช่ค่ะ
คุณหมอก็จะเข้าไปแบบ ซึ่งถ้าเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยหน้าที่ของคุณหมอคือ observer เท่านั้นแต่เข้าไปอยู่ในห้องเห็นศพอะไรอย่างนี้เลยแล้วก็
ใช่ค่ะเท่านั้นค่ะ ได้เลยได้หมดตั้งแต่เริ่มประชุมได้หมดก็ในนามไปในนามกมธ.ด้วย
วิเคราะห์ อืม แต่ตอนนี้คือยังไม่ได้ดูศพอะไรเลยถูกไหมคะเพราะยังไม่ได้อนุญาต
ไม่เห็นรูปไม่ให้อะไรเลยเพราะว่าเขา
ไม่เห็นรูปเลยเลยเหรอ
ไม่เห็นอะไรเลยเพราะว่านัดกันวันพุธแต่ดันไปแถลงไปบอกเขาตั้งแต่วันจันทร์
อืม แสดงว่าไม่รู้เหรอ
ก็เขาไม่ รู้จริงๆคือเราก็มีมารยาทอ่ะถูกไหมต้องไปยื่นก่อนถ้าอนุญาตเราก็ไปใครจะรู้แล้วว่าเขาจะให้
อืม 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 หลังจากที่เขาแถลงวันนั้นงงไหมคะหมายถึงพอดูข่าวอะไรได้ยินได้ฟังอ่ะรู้สึกไง
ขำค่ะขำ ขำสิคะขำเป็นการบริการที่ดีมากเลยและจะเป็นบรรทัดฐานตลอดไป
เนี่ย ยังไงคุณหมอบริการที่ดีมากหมายถึง
ประชาชนยื่นเรื่องบ่าย 3 โมงตำรวจแถลงเลยต่อไปนี้ก็จะมีอย่างเงี้ยทนายความไปยื่นของประชาชนคดีอื่นสถาบันนิติเวชจะดำเนินการเหมือนคดีแตงโมไหม